<coughs> อ้าว โอเค Make play Make play
What the hell?
Make player <coughs> เฮ้ยอะไร อืม ใจรัก ของของของ ใครส่งมา แล้วยายอะแม่ <coughs> คุยกันอยู่ โอ้ลูกซ่อง เยี่ยม อ่าใครโทรมาหลับ โอเคสวัสดีครับผมเจอกับผมนะครับวอตแมนนะครับ <coughs> เฮ้ย พอพอทัด เราจะมาเล่นเกมแม็กเพจกัน โอเค อืม
Michelle!
เฮ้ยเสียงลูกเรานี่หว่า ยังยังไม่ได้ใส่นี่เหรอเอ่อ ถ่านไอ้นาฬิกาเฮ้ยตกใจ
Freeze! N Y P D, drop it!
ทำงี้ได้ไงยิงมัน เอ้าไม่ตาย มันฆ่าลูกเรา
No. No, no, please, God, no.
ตายเลย เงือบ เอ่อ ปุ๊บโอ้โหยิง เรียบร้อย ตายอย่างไวไป
No, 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 God, no, please, Michelle. Oh, baby.
เมียเราก็ตาย สงสารป้าแม็ก อืม อืม cutscene cutscene ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนหนังสือพิมพ์อะไรอย่างนี้ เออ โอเคไปนานรถไฟกันเลย เรื่อยๆไปข้ามไปข้ามไป นิวยอร์กซิตี้ เราต้องยิ้มด้วยไหม ทำไมป้าแม็กต้องยิ้มด้วย ได้ไหม เสียงเนี่ยเออลำโพง ชั้นห้าเหรอ อ่า ทางนี้แล้วก็ทางนี้ อ้าว มีคนนอน งี้ ได้เวลาล้างแค้นแล้ว เอากระสุน เก็บเก็บ เปิดตู้ เยี่ยม เปิด ไปกลับ
Wasn't Jake supposed to take care of this?
เฮ้ยโอ้โห เจ้าพียิง ยิง ปึ๊บ เอาเดี๋ยวยิง ยิง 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 คลิกขวาเพื่อสโลว์นะครับ <coughs> เยี่ยม ตายซะ เปลี่ยนอาวุธ เป็นอาวุธ ปึ๊บ โอ้โห ยิง ยิง ตาย โอ้โห ตาย เงือไป เยี่ยม ทางไหนต่อ โอเค โอเค โอ้โห พอดีลูกซองด้วย โอ้ย เกือบ เดี๋ยวเป็นธรรมดาก่อน โอ้ย ฆาตกรรมด้วยรุ่นเหล็ก โอ้โห ลูกซองไปเอ้ย เกือบตาย โอ้ ตูม เอาโดนถัง โอ้หลบหลบปาแม็ก กระเด็น โอ้เยี่ยม เก็บมา เกมนี้ต้อง save นะครับ เวลาตาย อ่ะ save ดิ ฮะ พูดคนเดียว ทางไหนวะ
Kiss it good.
เก็บ
You saved me.
เสร็จแล้ว
What's going on here?
A massacre. These armed thugs just appeared from nowhere. We need to get help.
เปิด ดิ
I can make the call from the control room one floor up. Can you take me there?
Sure. Sounds good. Follow me.
อืม ยัง
This way. Hey, you!
เดี๋ยวจัด ไป เอ้า อืม ไป โอ้ยเกือบ ตากระเปกเลย เยี่ยม โอ้ยพยาบาล เยี่ยม เปิด ชั้นใต้ดิน ชั้นหก ใช่ป่าวะ อ่ะชั้นสอง กดอ้าวผิด ไอ้ปรับใหม่ อ้าวพวงมาลัยไม่ได้ขับอีก เพื่อชน เยี่ยม เปิด ไปเซฟ อย่าตาย โอ้โห เต็มเลย ถ่ายกระสุน เอือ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  อื้อหือไม่ได้แล้ว เอ๋เอ๋ยิงก่อนเอ๋ เยี่ยม ใส่กระสุนไป ฮึบ เยี่ยมยิงงี้ยิงโดนไหมเนี่ย ตายซะ เยี่ยม กระสุนมา ไปไปกันต่อไปกันต่อ อย่าไปอย่าไปครับ เล่นกันมันๆไม่ไม่ค่อยหาเท่าไหร่แต่เล่นกันมันๆไป save ซะเลย save ไปก่อนครับเดี๋ยวตาย เลือดกูจะหมดแล้วเราต้องใช้ยาให้ประหยัดก่อนนะครับ ปึ๊บโอ้โห อย่า อย่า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 ดิโอ้เกือบชายา เกือบตาย ประตูประตูเปิดเฮ้ย อะไรแล้วบินบิน บินบิน ฮึบโอ้โห บินเหรอบินเหรอ อ่า บินเลยเอ๋ โอ้แต่มันต้องปรับตาดูไหม เยี่ยม ไปต่อ ไปกันต่อเลย แฉะไหมนะรองเท้าพี่ รองเท้าพี่ราคาไม่แพง แต่ซื้อไปกับน้องก็ได้ เยี่ยมสไลด์น้ำไม่เปียกไงวะเนี่ย ไป มาลูกปืนลูกฉัน ปืนฉันมาโอ้ยสั่นสั่น หนูเต็มเลยหนู อูจังฮูอูจังฮูเออ เหงื่อเต็มเต็ม ฮึบ เต็ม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  เต็มเต็มโอ้โห อย่าอย่าตาย ขากระไปแล้วเอ๋เอ๋ขากระไปแล้วเอ๋ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ไหม
The police are on their way.
เยี่ยม
New got 'em down.
ตายไปหนึ่ง มีทางนี้ไม่ใช่เหรอฮึบ นี่ไงโอ้โหเอ๊ะ อืมเต็มเต็มน่อง เหลือสองขวด ขากระเปกแล้วขากระเปกแล้ว ไปหนึ่ง อ่า ตายซะเยี่ยม เก็บ ตอนนี้สิต้องเป็นสเต็ปครับผม I C ใครโทรมาวะแม่งเอ้ยไม่รับหรอก กระดาษ อาซีน ข้ามไป เยี่ยม แถวนี้จะมีกระป๋องอยู่ตรงไหนวะนี่ไงโอ้โหเต็มเลย เอ ประตู A บ้างครับ นี่ ที่วางระเบิดเจ๋งไปไปวางระเบิดกันครับผม ก็กดประตูเดิม B เยี่ยม ไปกันต่อเลย ต่อแม็ก ไปสู่แสงสว่างกับเพื่อน โอ้ยแสบตา เดี๋ยวมันจะไม่ช็อต เดี๋ยวมันไม่ มันไม่ช็อต เดี๋ยวมันไม่ เดี๋ยวมันไม่ช็อต อะไรมันปาระเบิดมาทำไมเล่า เฮียมีระเบิดแล้ว เจ๋ง อ้าวผิดทางครับ ต้องไปวางระเบิด no อ่า ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว เอ้ยลบก่อนอ้อ ตูม ประตูถึงถึงกับกระเด็นครับ เป้ง ไม่คิดจะตันเลย พี่แว่นนั่นเป็นเพื่อนเราดีกว่าเออ
Hold it!
ไอ้น่าจะทับไหมเนี่ยผมไม่ ทับ
You almost gave me a heart attack!
โอ เค
I nearly shot you!
Alex, right glad to see you.
ป่าแม็ก
What the hell's going on?
เดินมันยัง หล่อ
There are more corpses here than at the city morgue.
It's an armed robbery.
เฮ้ย
A tunnel
เวแล้ว
straight to the Roscoe Bank vault through the old...
พี่แว่น พี่โรนเราจะโดนลอย
Is this why...
ไอ้แว่นดำ ยา
This is Lupino's gig?
เพื่อนกูมา ดี
This is Lupino's doing?
เพื่อนกูไม่ได้ทำผิดอะไรอยาอย่ายิงนะเว้ยอยา
Lupino's men?
We know how to pick a place.
no
Through?
No, it's locked. We gotta get out of here. Pino, it...
ไอ้ no สายตา
Alex?
สายตาหลับแล้วกู
Alex!
อืมไปตา ไปต่อหน้าแม็กเลย เพื่อนเราดองคี no ใครทายเฮโรบอยใส่ตรงพื้นหมดก็คืนนี่ฮะเลยไปแล้ว หืม อ้าพี่ป่าแม็กกูหลับ เงือบ เอา เฮ้ยโอ้โหไปไกลเลย แม่งเอ้ยเราต้อง save ไว้ด้วยครับถ้าไม่ save ไว้ก็แย่ นั่นไงว่าแล้ว โอ้ยก็ตาย เอาเอาติดพื้นโดนระเบิด อ้าว ที่ อ้าว กดค่าได้ ตันตัน เยี่ยม ผ่านแล้ว